มาแล้วณัฐพล ยกมาที่ดิโอโก้ธีรศิลป์แล้วแทงกลับมาดิโอโก้เข้ามาด้านในยิงเองติดเซฟครับ
โอ้โห ณัฐชัยศรีสุวรรณข้างในมีแต่ไปเองณัฐชัยปั่นขวาแล้วเรียบร้อยครับบอลถึงถึงดิโอโก้เข้าขวาแล้วปั่นโอ้โห
เกินสารัตมีโอกาสได้ยิงและเป็นปฐมพลล็อกหนึ่งที่ยิงเรียบร้อยเลยครับคูเปอร์ตัดบอลได้คาริคาริเดี่ยวแล้วเดี่ยวแล้วดึงเดี่ยวแล้วดึงเรียบร้อยครับมาเอามาเองครับคาริ
ปุยมุย โอ้โห อืม โอ
เกียรติศักดิ์โอ้โห
้ย
ตอนนี้เดี๋ยวไปดู match up ระหว่างนครราชสีมา เอฟ ซี กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ
ทางนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ก็เป็นรุกาวะโมจิครับ บี จี ปทุมเนี่ยเป็นเจมส์เซเว่นครับเจมส์เซเว่น โอ้โห ดูสนามมันอึมครึมอึมครึมเหมือนเหมือนเหมือนแบบพายุกำลังจะมาเออ
ฝนจะตกนะ อ่ะ บี จี นะครับ บุกจากซ้ายไปขวาชุดสีน้ำเงินนะครับ โยนยาวมาก่อน เอ้า มาแล้วณัฐพล ยกมาที่ดิโอโก
โอ้โห
้หนึ่งประตูต่อศูนย์ยังไม่ทันได้บอกว่าโคราชบุกจากขวาไปซ้ายชุดกรมท่า
ดูดูเอาเลยครับดูเอาจากลูกยิงของดิโอโก้ยิงฝั่งไหนก็บุกฝั่งนั้นนะครับอ๋อออกนำเร็วมากครับนาทีคือเพิ่งเขี่ยกลางเท่านั้นเองครับ
นั่นแหละฮะ มันเป็นลูกสูตรอ่ะ
มันเป็นลูกสูตรเป็นลูกสูตร
คือมันเขี่ยแล้วยกแล้วหลุดมาสองคนนะ
โอ้โห
สารัตบอกดีมากเพื่อน
นี่ครับคือหลังมาแล้วยกเลยครับยกหายแบบนี้ครับแล้ววิ่งแข่งกันเลยครับแล้วยกข้ามอีกทีดิโอโก้มงครับ
โอ้มันเน้นขนาดนี้ครับ
ธนชัยโดดไม่ถึง ใช่ครับ
เร็วไปไหม อืม
เร็วเกินปุยมุ้ยใช่ไหม
อืม
โอ้ดูยกมาลูกนี้ครับข้ามหัวเลยครับแล้วดิโอโก้มงอีกทีธนชัยโดดไม่ถึงครับ
มีคนบอกนะ มุกเก่าเกินนี่เตะบอลหรือเป่ากบแน่หนักกว่าผมอีก
<laughs>
รายละเอียดด้วยตรงนั้นอะ รายละเอียดด้วยตรงนั้นอะ
อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นแฟนแฟนหนังเลย
เออ
เอามาดูครับเขี่ยกลางมาใหม่ครับฝั่งของ
ส่งอุสารัตหลอกมาสวยครับ
ครับ
ดิโอโก้ตอกส้นมาที่ธีรศิลป์แล้วแทงกลับมาดิโอโก้เข้ามาด้านในยิงเองติดเซฟครับมุมมันแคบ
คราวนี้ เป็นณัฐพลครับณัฐพลวรสุดเปิดเข้ากลางโอ้ยแต่ว่าเปลี่ยนไปเสาสองแถวสองมีแล้วยิงหูปัดได้
โอ
โอ้ธนชัยครับดีใจเลยครับเซฟได้อยู่หมัดครับ
้
ดูครับ เปิดมาธีรศิลป์มงตั้งแถวสองมีซัดเหมือนกันครับแต่ว่าธนชัยหนูราชเซฟครับ เอาแล้วดูดูบอลบุกของทางโคราชบ้างครับคาริคารี่มาแล้วแล้วแซงแซงมาซัดด้วยขวาหูเซฟครับของฉัตรชัย
โอ้แล้วได้ลูกเตะมุมครับ
โอ้โห
ได้หลุดมาดวลเหมือนกันครับคาริคารี่
โอ้โหดูช่องครับให้แล้ววิ่งครับแล้วไป โอ้ช่องมีเหมือนกันแล้วยิงแต่ว่าลูกนี้ตรงตัวฉัตรชัยครับ
นี่ดีมาก
อืม
เนี่ยอย่างจังหวะแบบเนี่ยครับกำลังจะแทงเนี่ยถ้าไปบังคับผิดแล้วมันพลาดก็เรียบร้อยแล้วกิติศักดิ์ก็มาด้านในโอ้
โอ้โห ลูกที่โรมรัน สายมีเพื่อนหลุดแล้วเห็นเห็นครับมาแล้วครับณัฐชัยณัฐชัยศรีสุวรรณข้างในมีแต่ไปเองณัฐชัยปั่นขวาแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้
อย่างที่บอกว่าเขานี้มีทีเด็ดนะฮะสำหรับทางด้านของรุคาวะโมจิเรื่องความพริ้วเรื่อง skill play ส่วนตัวในการเลี้ยงเนี่ย
อืม อืมอืม
โนหนึ่งนะตอนนี้
อืมอืมอืม
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ดูการลากจี้เข้าริมเส้นครับเนี่ยแทงทะลุช่องไป
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นนะอาจจะ cut back เข้ามาแล้วเนี่ย double touch หนึ่งทีแล้วนี่ครับ
อืม ปั่นแบบนี้ก็โค้งหนีมือชัดชัยครับเรียบร้อยเลย โอ้โหเขาทำสวยจริงๆครับของทางโคราช
ปั่นดีมากปั่นคมมาก
อืม
นะฮะ ชาแวบแล้วเนี่ย
พอตาเอกทีก็เป็นประตูไปเลย
โอ้ตาเอท่านผู้เจริญ
<laughs> ท่านผู้เจริญอ่ะ <laughs> เอาเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับกลับมาว่ากันใหม่นาทีที่สามสิบห้าครับ บี จี เขี่ยกลางบ้างครับฉัตรมงคลยกเหมือนเดิมสูตรเดิมแต่โคราชไม่หลงเอาแต่บอลถึงถึงดิโอโก้เข้าขวาแล้วปั่นโอ้โห
เกินปุยหมุย
โอ้โห
โอ้ เพิ่งจะเสมอให้ตายเถอะท่านและทีเด็ดลูกเขี่ยสองลูกติดติดกับดีโอเกอร์
โอ้โคราชยังดีใจไม่เสร็จเลยครับ บี จี ดีใจต่อเลยครับไม่ต้องพักครับ ประตูที่สองครับของทาง บี จี ครับโดยดิโอโก้หลุยส์ซันโต้ครับเหมือนเดิมครับเล่นลูกสูตรเหมือนเดิมตอนแรกก็คิดว่าโคราชจะแก้ได้แล้วแต่ว่าโดนสกัดออกมาแล้วเข้าทางพอดีเลย
ลืมหรือเปล่าไปเผลอหรือเปล่าเมื่อกี้
<laughs> เออเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ดูครับ
สูตรเดิมเลยฉัตรมงคลยกเหมือนเดิม อืมแล้วหม่งตั้งได้อืม
นี่ไง โอ้ไปเสี้ยววิที่เขาหม่งตั้งมันมันเข้าเท้าดิโอโก้พอดีนะครับ
สูตรเดิมเดะๆครับยกจากฉัตรมงคลคนเดิมเหมือนกัน เข้าขวาของดิโอโก้ ปั่นครับปั่นเอาทิศทางแล้วหนีมือครับ
และแข็งแกร่งด้วยไงครับ
เรียบ อืม
โดนแซะโดนอะไรก็ยังไปต่อได้ครับ สองลูกในวันนี้ครับดิโอโก้
โอ้ โคราชยังดีใจไม่เสร็จเลยครับต้องเคลียร์กลางอีกแล้ว อ่ะมาดูครับเวลายังเหลืออีกบานครับ
มาครับข้างหน้าเป็นดิโอโก้ ธีรศิลป์ชี้ด้านในณัฐพล พลิกหนึ่งทีสารัตมีโอกาสได้ยิงและเป็นปฐมพลล็อกหนึ่งทียิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ประตูที่สามมาต่อเนื่องเลยครับสำหรับ บี จี ครับปฐมพลครับปฐมพลเจริญรัตนาพิลมครับลูกนี้ ธนชัยต้องลุกขึ้นมาโวยเลยครับมันโอ้โหมันมาอย่างไงครับลูกนี้ เป็นการเพรสพลาดครับของทางโคราชครับแล้วถึงกับเสียประตูเลยครับสารัชจ่ายมาถึงปฐมพลแล้วมีช่องครับยิงเลย โอ้แต่ว่าเหมือนว่าธนเอ่อธนชัยหนูราชเนี่ยแกจะมองไม่เห็นนะครับมันมีช่องตรงนั้นพอดีใช่ครับ
โดนบังนะฮะ แม่จริงๆจังหวะเพลสพลาดนี่เสียหายพอสมควรนะครับ
อ่าใช่ครับ เป็นจังหวะที่สารัชแตะบอลขึ้นมาแล้วทางโคราชเพสพลาดครับเพรสซิ่งพลาดก็ก็ถึงเสียประตูเลยครับ โอ้โหประตูที่สามของทาง บี จี ครับสามประตูต่อหนึ่งครับโคราชต้องมาวะมาเอ่อมาว่าใหม่ครับ
เสียไปเองครับอีฟาน กิติศักดิ์ครับเอาล่าเข้ามาเองแล้วจิ้มมาด้านในยังไม่ถึงคาริคารีครับ
มา
โอ้เกือบจะมีอีกหนึ่งลูกเหมือนกันครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับสำหรับ บี จี
อ่าใช่ครับก็จบในครึ่งเวลาแรกไปสามประตูต่อหนึ่งครับเป็น บี จี ปทุมที่นำอยู่ครับ
เลยนะ ไปไหนเนี่ย วันนี้ผมมาหลับรอ
<laughs> ไม่เจอใช่ไหม
เออ
อ่ามาครึ่งเวลาหลังพร้อมครับอีกสี่สิบห้านาทีครับคู่ระหว่าง บี จี พี ยู ครับเจอกับนครราชสีมา ที่ดีโอโกออกซ้ายแล้วถึงครับปฐมพลแล้วแทงต่อเลยณัฐพลณัฐพลโอ้ยแล้วยิงอีกทีโอ้โห
เอา
บอลมัน ปุ้ยไม่รู้ว่าตั้งใจเปิดหรือเปล่า
ใช้ได้เลยครับ บี จี แต่ตอนนี้เดฟบุ๊กเกอร์ตัดบอลได้คาริคารีเดี่ยวแล้วเดี่ยวแล้วดึงเดี่ยวแล้วดึงเรียบร้อยครับมาแล้วครับ
อื ม
อ่า
ตามมาติดติด ตามมาติดติดจนได้ครับสำหรับโคราชโดยคาริคารีประตู สามสอง ครับของทางโคราช ก็ต้องบอกว่าการเข้าทำลูกนี้ของทางโคราชก็สวยเหมือนกัน แทงทะลุช่องแล้วคาริคารีวิ่งมารับบอลครับแล้วแกไปเองจนได้ยิงเนี่ยดูครับทะลุช่องจังหวะนี้แทงต่อมาคาริคารีวิ่งแซงเลยครับวิ่งแซงตุนเยสมาแล้วล็อกเข้าซ้ายตอนแรกจะคิดว่าโอ้โหพอไม่ยิงจังหวะแรกนี่
เออนึกว่าจะหายแล้วนะ
ใช่ใช่แต่ยังล็อกมาจนได้ยิงครับ
อย่างที่บอกครับ skill การ control ตัวผู้เล่นื
อ ม
เหนือชั้นจริงๆครับ
อืมอืมอืมของทางโคราชนะลูกาว่าโมจิ
เอ๊บเอ๊บ
อือหือ
แบบนี้มีออกหน้าเสมอได้เหมือนกันนะครับมาแล้ว
ไว้ใจไม่ได้แล้วครับสำหรับ บี จี
พี่ยิ้มบอก
ปรับเปลี่ยนแผนกันแล้วก็อิกซานฟันดี้ครับลงมาแล้วกองหน้าของ บี จี
ไหนครับ
อือหือ
คือถ้าได้บอลนานๆเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันเอาแล้วฮะกิตติศักดิ์ครับ ยิงติดเซฟโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ บี จี เซ็นกองหลังตัวใหม่มาใช่ไหมครับเนี่ยคาริคารี่ใช่ไหม
เคลียร์ดีจังเลย
โอ้โหเคลียร์นึกว่ากองหลังยิงนึกว่ากองหลัง
โอ้โห
คืออาจจะตกใจนะจอยหันผิดด้านหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าส้มส้มส้มหลุดอะ
หรือเปล่ามาแล้วแล้วจ่ายทะลุช่องมาคาริคารีกิติศักดิ์อ้าววิ่งผิดลายเปล่าเนี่ย ทำไมไม่เข้ากรอบเขตโทษล่ะอ้าวมาเองครับคาริ
โอ
กิติศักดิ์โอ้โห
้ย เฮ้ย
นี่ไงทำไมอ่ะ
ไอ เออประตูง่ายๆยิงไม่ตรงครับประตูยากๆยิงเข้าซะอย่างนั้นครับโอ้โหโคราช
เออ ลูกเก่งเขาเลยครับเลี้ยงตัดเข้าในมาแล้วมาปั่น
โอ้ เออเออโอ้
อาสามสามเฉยครับ
<laughs> เอ้าตีเสมอครับโอ้โหกลายเป็นว่า บี จี โอ้โหร้อนนะครับแบบนี้ ประตูตีเสมอมาในนาทีที่แปดสิบสองครับโอ้โหเดือดเลยครับเกมนี้
เนี่ยดูคาริคารีครับที่ผมบอกเขาวิ่งผิดลายหรือเปล่าที่จริงถ้าเขาวิ่งเข้ากรอบเขตโทษมันอาจจะมีตัวเลือกแต่นี่ครับไม่เป็นไรฮะ
อ่าอ๋อ อ่าใช่ใช่ เพื่อนบอกไม่ต้องก็ได้
เออ
ไม่ง้อก็ได้
เออถ้ามึงคิดจะวิ่งตรงนั้นน่ะเนี่ยฮะแทนที่เขาจะไป
<laughs> วิ่งเอง เออใช่ใช่ใช่
เออมันวิ่งผิดลายแปลกๆนะฮะ
กะจะ overlap หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเพื่อนบอกไม่ง้อก็ได้วะยิงเองแม่ง แล้วดูยิงได้ด้วยครับ
ดูแล้วหักซ้ายหามุมยิงลอดขาไปเลยครับ
กิติศักดิ์เลิกยามดีครับ
สามต่อสาม
โอ้วรชิตตอกส้นมาชิชนกเพิ่งลงมาใหม่ครับ ชิชนกจ่ายต่อมาวรชิตโดนตัดในกรอบครับ
เอาแล้วครับสารัชยังได้อยู่ครับวรชิต
โอ้โห
วรชิตดึงหนึ่งดึงสองเอาแล้วโอ้โห ธนชัยยังคว้าไว้ได้
ไอเดียดีแต่ว่ามันเบาไง มันได้แค่ทิศทางน้ำหนักไม่ได้เลย
แต่ตอนนี้นี่เป็น บี จี ก็บุกหนักครับอีกสาน
อืม
อีกสานจ่ายมาบอลถึงธีรศิลป์ล้ำหน้าครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้เจ้าตัวโวยเลยครับ
ล้ำนิดนึงล้ำนิดนึงขยับไปนิดนึง คราวนี้เป็นบอลบุกของแดนโคราชบ้างครับ นพพลเกิดแก้วครับน่าจะเปิดยาวๆครับไปลุ้นข้างหน้าดีกว่าเหลือเวลาอีกนิดเดียวก่อนทดเวลาครับ รุกว่าโมจิครับเปิดมาทางด้านขวาแม่นด้วยครับเก็บได้โอ้โหแล้วดันเกมรุกเยอะมากครับ ณัฐพงษ์สายริยา ทิติทุมพรครับแทงโอ้โหลูกนี้สวยครับแล้วเพื่อนหลุดมาแล้วแล้วดวลกับตุนเยสแล้วกระชากหนีไปกระชากหายในกรอบข้างในมีม้วนม้วนไปม้วนมาตันแล้วเหมือนกันครับ บอล แล้วเคลียร์เลยครับ บีจี
โอ้โหแล้วทดเจ็บสองนาทีเพลย์สุดท้ายของเกมนี้ครับบอลเป็นของใครเป็นของ บี จี ธีรศิลป์แตะมาที่ชิชนกมาแล้วอีกสาน
โอ้โหโดนเสียบ
อีกสานมาที่ชิชนกและนพพลดวลกับชิชนกชิชนกได้มาที่อีกสานจับบอลยาวไปหน่อยครับโอ้โหแล้วจบเลย
โอ้ โห โอ้
สามประตูต่อสามสุดมันในเกมนี้
โอ้มันจริงๆเดือดจริงๆครับตีเสมอกันสามประตูต่อสามครับ
โอ้โหมาพร้อมกับคุณสิทธิกรกระจรเกียรติยศพอดีเลยในช่องแชทนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ
อันนี้เขาไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ยเพิ่งตื่นปะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันใช่ปะ
เอามาดูสถิติครึ่งหลังนะครับ บี จี นะครองบอลห้าสิบหกนะครับโคราชนะครองบอลสี่สิบสี่โอกาสยิงเนี่ยไม่ห่างกันมากเก้ากับหกนะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
shot on target นะครับเจ็ดกับห้าไปดูการส่งบอลหน่อย
อืม
บี จี เนี่ยทำได้ดีกว่าเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ intercept บอลเนี่ยดีกว่านะครับผม
อืม ก็
สามสาม สุดมันเลย
มันเลยใช่เกมเดือดเดือดกันยันท้ายเกมครับ
อืม